หัวข้อวันนี้ค่ะ คิดว่าเป็นหัวข้อที่จะส่งยอดขายให้พุ่งกระฉูดได้อย่างตรงใจนะคะ มันเป็นหนึ่งคำหรือว่าเป็นหนึ่งเทคนิคหรือหนึ่งเรื่องเล่านะคะ ที่จะทำให้ทุกคนแบบได้หลายเทคนิคการขาย ได้เรื่องของการปิดการขาย ได้เรื่องของการใช้คำถามด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่แบบเล่าไม่อายเลยนะคะ เป็นเรื่องที่สมัยที่ครูน้ำเป็นนักขายมือใหม่นะคะ เราหลายครั้งค่ะที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ย เราก็เคยขายของมานักต่อนักและนะคะ เวลาอยากได้ตังค์ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ โทรหาลูกค้าทุกคนที่รู้จัก ไม่ได้โทรยืมตังค์นะ โทรไปถามแบบคุณคะ คุณลูกค้าคะ มีอะไรให้หนูช่วยขายไหม นี่คือประโยคยืมตังค์ของเราซึ่งเป็นนักขายสมัยก่อนนะ แต่แบบโทรไปโทรไปโทรไป เวลาที่เรารู้จักลูกค้าค่ะ ครูจะเป็นคนที่ รู้ว่าลูกค้าคนไหนเป็นเจ้าของกิจการคนไหนทำงานอะไรคนไหนนู่นนั่นนี่ แล้วเราจะสามารถโทรเข้าไปเพื่อที่จะเสนอความช่วยเหลือ แต่ตอนนั้นจริงๆอะคืออะไรอยากได้ตังค์นะ แต่ว่าเสนอความช่วยเหลือ มีอะไรให้น้ำช่วยขายไหมคะ หลายครั้งอะค่ะ เราพบว่าคนจะฝากปล่อยเช่าบ้าน คนจะฝากขายบ้าน คนจะเอาสินค้ามาให้เราขาย แล้วเราก็ค้นพบตอนที่ใช้การสังเกตมากๆนะคะ มาจากคนนี้มาซื้อของคนนั้นหรือว่าเริ่มที่จะบอกเรื่องการขายอสังหา แล้วพอเราเริ่มขายได้สัก สามถึงสี่ ครั้ง การขายอสังหา เงินมันเยอะใช่ไหมยอดมันเยอะพอเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นกอบเป็นกำเราก็ยึดอาชีพสมัยก่อนเขาเรียกนายหน้า แต่ว่าพอทำนายหน้าไปได้สักพักอะค่ะ ครูก็เริ่มรู้ว่าการเป็นนายหน้าเนี่ยนะคะ มัน เป็นตลาดที่สร้างความแตกต่างได้ยากและดังนั้นนะคะ ช่วงหลังก็เลยผันตัวเองมานะคะ เป็นนะคะ property consultant หรือว่าที่ปรึกษาด้านการขาย ก็หวังแบบตอนนั้นก็เริ่มหวังและเริ่มขายจริงจัง เริ่มอยากจะแบบ ได้เงินเยอะๆจากการเป็นนายหน้าแล้วก็ใจร้อน แต่พอเราเริ่มเข้าไปขายแล้วเป็นนายหน้าจริงๆเนี่ย พอมีเวลาว่างจากการทำงาน full time หลายที่เนี่ยนะคะ พอจะมีเวลาว่างบ้างก็เข้าไปอยู่ที่โครงการหรือเข้าไปอยู่ที่ออฟฟิศของลูกค้าที่เขาให้สิทธิ์เราเข้าไปขาย ก็ปรากฏว่า เอ้ยมันไม่ง่ายเหมือนตอนที่เราคิดแฮะ ตอนที่เราคิดหรือตอนที่เราอะค่ะ จับลูกค้าหรือว่าจับคนนั้นจับคนนี้มาชน จับแพะมาชนแกะจับลูกค้ามาชนกัน ปรากฏว่าค่ะ มันง่าย แต่พอเรามาตั้งใจจริง ๆ แล้วจะขายจะขายจะขายแบบเนี้ยโหมันยากมาก แล้วก็มาเรียนรู้ค่ะว่าสามเดือนผ่านไป เข้าออฟฟิศไปเข้าออฟฟิศไปเข้าไปที่โครงการ ลูกค้าค่ะทำเหมือนอีบ้านตัวอย่างในโครงการนะคะ มันเป็นของเล่นแบบเดินมาดูแล้วก็เดินจากไป เฮ้ยมันเป็นของที่เอาไว้ให้ซื้อนะทำไมไม่ซื้อ พูดขายจนเหนื่อยอะค่ะ ลูกค้าก็ไม่ยอมซื้อ คิดในใจ เฮ้ยเราจะขายได้ยังไง ตอนนั้นนะคะ ถามว่าเคยขายของได้ไหม เคยขายของมาเยอะมากแล้วด้วย เคยขายบ้านได้ไหม เคยขายบ้าน เคยขายที่ เคยปล่อยเช่าคอนโด เคยปล่อยเช่าบ้าน ณ จุดนั้นที่เรามานั่งอยู่ในโครงการนะคะ เคยทำมาแล้วทำได้มาทุกอย่างแล้ว แต่พอเรามาเป็นนายหน้าจริงๆมือ เหมือนเป็นนายหน้ามือใหม่คนนึงเลยอะลูกค้ามาไม่ซื้อมาที่โครงการแล้วก็นำเสนอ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 แบบที่โครงการแต่ละที่ให้ท่อง แล้วเป็นคนขยันท่องมาก ก็ท่องแบบเป๊ะมากสคริปต์นี่เป๊ะมากนะคะ ก็ท่องก็คุยก็พูด ก็ทำทุกอย่างที่หัวหน้าบอกก็ทำทุกอย่างที่รุ่นพี่บอก ลูกค้าก็ยังมาถามแล้วก็ไม่ซื้ออีกณจุดนั้นนักขายมือใหม่สำหรับเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนนั้นเราก็ถือว่าเราเป็นมือใหม่เนาะก็เริ่มท้อค่ะ เพราะว่ามันหลายเดือนแล้วนะที่อยากจะแบบมาเอาจริงเอาจังกับอาชีพนายหน้า แล้วทำไมมันปล่อยหลังแรกไม่ออกเลยอะไรเงี้ยค่ะ แวบหนึ่งที่กำลังท้อค่ะ เคยไปเรียนกับคุณครูท่านหนึ่งมา คุณครูท่านเนี้ยค่ะ เขาก็เล่าเรื่องสมัยที่เขาเป็นมือใหม่ให้เราฟังเรื่องนั้นนะคะมันแวบขึ้นมาในหัว แล้วจำได้ว่านักขายมือใหม่ที่เป็นเรื่องราวคนนี้ค่ะ เป็นเจ้าของเรื่องราวคนนี้เขาบอกว่าเขาขายบ้านไม่ได้เลยหกเดือน เขาเป็นคนที่จบมา แล้วก็มาจัดงานขายอสังหาเลยนะคะ พอรู้ว่างานนี้เงินดีแต่ก่อนนั้นเนี้ยไม่เคยขายอะไรได้มาก่อน ไม่เคยขายบ้านได้ ไม่เคยทำอะไรสำเร็จ เรื่องงานขายมาก่อนเลย เฮ้ยเขาแย่กว่าเราอีกนะ นึกถึงนายหน้าเจ้าของเรื่องคนนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกเฮ้ยเรื่องของเรามันดีนะ ก่อนหน้านี้เรายังมีแบบความสำเร็จให้นึกถึง แล้วเจ้าของเรื่องที่เป็นนายหน้ามือใหม่ขายอะไรไม่ได้มาหกเดือนแล้วนั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยนะคะ เขาตัดสินใจอ่ะเขาแค่ตัดสินใจอะค่ะ เดินไปหาคนที่เป็นมือหนึ่งของเอเจนต์หรือของบริษัทนายหน้านั้น แล้วก็ปรากฏว่าทำไมทราบไหมคะ เขาค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จด้านงานค่ะ แล้วนักขายท่านนั้นนะคะ ตอนนี้เป็นนักขายระดับโลก เป็นตำนานนะคะ ด้านงานขายอสังหา แล้วเป็นมือหนึ่งของโลกนะคะ ในบริษัทอสังหาเลย นักขายมือใหม่เจ้าของเรื่องท่านนั้นที่เขาเปลี่ยนตัวเองอย่างสิ้นเชิง เพื่อที่จะนะคะ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นนายหน้ามืออาชีพ นักขายท่านนั้นเป็นคุณครูด้านการขายระดับโลกด้วย คุณครูท่านนั้นนะคะ ชื่อว่าทอมฮอปกิน เคยได้ยินใช่ไหมคะ คุณครูเป็นคุณครูด้านงานขายระดับโลกเลย ตอนนั้นเรื่องของคุณครูอะค่ะ ก็แวบขึ้นมาว่า อ๋อ ทุกคนต้องมี ทุกคนต้องมีวินาทีหรือว่าการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วเปลี่ยนการลงมือทำของตัวเองค่ะ คุณครูท่านนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากคือหกเดือนผ่านไปขายอะไรไม่ได้เลยแต่ก็ยังคงให้โอกาสตัวเองที่จะประสบความสำเร็จก็ยังคงให้โอกาสบริษัทที่จะร่วมงานกันแล้วไม่ถอดใจไปง่ายๆใช้วิธีตัดสินใจแต่ตัดสินใจที่จะสู้ค่ะ ขอคำแนะนำจากคนที่เขาประสบความสำเร็จศึกษาแล้วลงมือทำอย่างจริงจังย้อนกลับมาตอนที่คิดเรื่องของคุณครูทอมฮอปกินขึ้นมาได้แล้วรู้สึกเออเรายังดีกว่าคุณครูตั้งเยอะตอนนั้นแอบแอบ <laughs> แอบพอขายไม่ได้เนี่ยพอมีโอกาสนะคะครูจะเป็นคนที่อยากรู้เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จอยากรู้ว่าคนเก่งๆอ่ะเขาทำยังไง แล้วอยากรู้ว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงหรือว่าทักษะที่อยู่ด้านการขายเนี่ยมันเป็นทักษะอะไรกันแน่นะคะครูลงมืออ่านหนังสือทุกเล่มทุกเล่มจริงๆที่เกี่ยวกับด้านงานขายเข้าสัมมนาทุกสัมมนาที่เป็นระดับโลกระดับประเทศหรือว่าออนไลน์หรือว่าเป็นหนังสือเสียงซึ่งสมัยก่อนนะคะหนังสือเสียงหรือว่าหนังสือด้านการขายมันไม่ได้มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะ แกะภาษาอังกฤษอ่านทีละตัวทีละตัวเพื่อที่จะแบบทำยังไงจะขายได้นะคะณตอนนั้นขนาดที่เราเป็นนักขายมือใหม่อะค่ะครูอ่านหนังสือเรื่องการขายไปอะไม่น้อยกว่าห้าสิบเล่ม เยอะมานี่แค่แบบสมัยก่อนตอนที่อยากจะเป็นนายหน้ามืออาชีพกับเขาอะค่ะครูใช้ระยะเวลาแล้วให้โอกาสตัวเองคือครูอะเป็นคนที่ดื้อดื้อเรื่องหนึ่งคือถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งในโลกทำได้ครูเชื่อว่าครูทำได้ แล้วตอนนั้นนะคะตัดสินใจเหมือนกับที่ได้ยินมาในเรื่องราวของคุณครูทอมฮอปกินคือ ตัดสินใจแล้วว่าอะไรที่เคยทำในการขายที่ก่อนหน้านี้ลูกค้าทำเหมือนโครงการฉันเป็นพิพิธภัณฑ์คือเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ไม่ซื้อสักทีฉันจะเลิกทำเด็ดขาดคิดได้ดังนั้นค่ะ เอานะตัดสินใจละแต่แต่ด้วยกำลังใจที่ได้จากการนึกเรื่องของคุณครูก็ตามกำลังใจที่ได้จากหนังสือที่อ่านหลายเล่มนะคะ ก็ตามมันมาช่วยเราในชีวิตจริงได้แต่เป็นช่วงต้นๆพอเวลาผ่านไปแล้วยังขายไม่ได้อีกเวลาผ่านไปแล้วยังขายไม่ได้อีกผ่านไปแล้วยังขายไม่ได้อีกมีวันหนึ่งค่ะที่รู้สึกแบบ จะไม่ไหวแล้วนะวินาทีตัดสินอนาคตนักขายอะค่ะก็เข้ามาถึงตัวเราพอดีตอนนั้นนะคะมีครูจำได้ว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะถ้าจำชื่อผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะมีลูกค้าท่านหนึ่งที่เคยมาดูเคยมาเจอกันแล้วแล้วกลับมาแล้วจงใจเฉพาะเจาะจงเลยนะมาถามหา นายหน้าคนนี้จำได้ใช่ไหมคะครูตัดสินใจว่าอะไรที่เคยทำแล้วขายไม่ได้จะไม่ทำอีก ครูเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอะค่ะเหมือนกัดลิ้นตัวเองอะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาถึงเนี่ยมันจะอยากขายมันจะอยากนำเสนอมันจะอยากพูดมันจะอยากแบบเล่าแบบนี้ค่ะ แต่วันนั้นกัดลิ้นตัวเองไว้นะคะแล้วยิ้มค่ะลูกค้าเข้ามาถึงขอบพระคุณมากนะคะที่ให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโครงการอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีอะไรให้น้ำดูแลได้บ้างคะเริ่มต้นจากการขอบคุณลูกค้าอย่างจริงใจค่ะบอกเหตุผลด้วยที่เราขอบคุณเขาขอบคุณเรื่องอะไรมนุษย์ถูกขอบคุณมาเยอะแยะมากมายจากยามจากคนที่รับตังค่าทางด่วนจากนู่นนั่นนี่ถ้าเราขอบคุณเฉยๆความรู้สึกได้รับการขอบคุณนะคะ มันจะไม่เข้าไปถึงข้างในใจของลูกค้าถ้าเราขอบคุณเขาอย่างจริงใจอะค่ะแล้วเราให้เหตุผลและเราขอบคุณได้อย่างถูกจังหวะลูกค้าค่ะเขาจะต้องรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกขอบคุณเขาวันนั้นค่ะแทนที่ครูจะเริ่มต้นจากการนำเสนอหรือว่าเอะอะปิดการขายเอะอะปิดการขายอย่างที่แบบได้ท่องสคริปต์มาครูใช้วิธีค่ะ เงียบ นิ่งขอบคุณลูกค้านะคะแล้วใช้วิธี ฟังลูกค้าให้มากว่าลูกค้าเขาเข้ามาคุยอะไร แล้วเขาสงสัยอะไรแล้ววันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่ได้ฝึก เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงการขายของตัวเองอะค่ะคือฝึกการใช้การถามคำถามเพื่อปิดการขายปรากฏว่ามันได้ผลตอบรับดีมากจากเดิมเวลาที่เรานำเสนอจากเดิมที่เวลาเราชวนคุยนั่นคุยนี่แล้วลูกค้าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยตอบรู้สึกลูกค้าอึดอัดไม่ให้ความร่วมมือค่ะ วันนี้พอเราเปลี่ยนนะคะเป็นฟังฟังอย่างตั้งใจอะค่ะฟังอย่างอยากรู้ว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะแบบฉันจะขายตรงไหนได้ฉันจะรีบ รีบเสนอขายของฉันไม่นิ่งฟังแล้วฟังจริงๆฟังด้วยใจอะค่ะไม่ใช่ฟังเพื่อเมื่อไหร่ฉันจะแทรกบทสนทนาเพื่อขายของฉันได้วันนั้นนะคะกันลิ้นตัวเองไว้เลยเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันครูก็เป็นนักขายมือใหม่มาก่อนวันนั้นนะคะก็ยังแบบถามใช้วิธีถามคำถามถามคำถาม ลูกค้าคุยดีด้วยแล้วได้ข้อมูลจากลูกค้าเยอะมากอย่างที่ไม่เคยได้ข้อมูลจากลูกค้าท่านนี้มาก่อน ดีใจจนอยากจะแบบออกไปตะโกนหน้าโครงการแต่ตอนนั้นก็เก็บอาการไว้นะเก็บอาการอยู่นะคะว่าอ่ะแต่รู้สึกดีวันนั้นอะรู้สึกเริ่มเริ่มรู้สึกไฮละจากคนที่กำลังท้อๆนะคะ ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นละแต่จากนั้นนะคะนะคะพยายามให้ลูกค้าเนี่ยเอออพยายามชวนหรือว่าคุยหรือว่าพูดนะคะเพื่อให้ลูกค้าเห็นด้วยกับเราในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะสักสองสามเรื่องก่อนแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ก็มาถึงวินาทีที่แบบตื่นเต้นจนกระทั่งเราต้องแบบกำมือจนเหงื่อมันออกมือจนเล็บมันจิกจนรู้สึกได้จนแบบหลังมันเปียกอะค่ะคือลุ้น แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ปิดการขายพอปิดการขายครั้งที่หนึ่งลูกค้าก็ยังไม่ยอม ปิดการขายครั้งที่สองลูกค้าก็ไม่ตกลงอีกพอปิดการขายครั้งที่สาม ลูกค้าก็เริ่มแบบเอออะเอออะ จะยังไงดีจะยังไงดีจะยังไงดีนะตอนนั้นแล้วก็พยายามชวนลูกค้าคุยไปด้วยชวนลูกค้าคุยไปด้วยนะคะ เอจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี ปิดการขายครั้งที่สี่ค่ะคุณพระเขาปิดกันเยอะขนาดนี้เลยใช่ค่ะสำหรับใครที่ปิดแล้วหนึ่งรอบสองรอบแล้วขายไม่ได้แล้วดราม่าตีนะคะครูปิดการขายครั้งที่สี่ค่ะได้ไม่ได้เดาดูสิคะได้ไม่ได้ไม่ได้ ครูปิดการขายไปถึงครั้งที่สี่แล้วค่ะปรากฏว่า ลูกค้าก็ยังแบบก็ได้แต่คุณต้องลดให้ตัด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 คือแบบต่อมาหลายแสนมากคือต่อกันชนิดแบบ ฉันเอาค่าคอมหมดแล้วตัดไปหมดแล้วหรือว่าฉันตัดคอฉันไปขายแล้วฉันยังแบบลดให้ไม่ได้ขนาดนี้เลยทำยังไงดี